สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นี้นะคะ ดวงรายเดือนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ ก็ขออนุญาตเช็คพลังงานให้กับพวกเราก่อนนะคะ วู้ได้ไพ่ที่มีความหมายคล้ายกันนะคะ ในเรื่องของการเจรจาสื่อสาร แล้วก็ในเรื่องของสติปัญญา เป็นคู่เลย เนื้อคู่ soulmate energy นะคะ ความชาญฉลาดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไร เหมือนกับเป็นบรรยากาศกลางวันกับกลางคืน ความรู้สึก ที่ day and night yin and yang นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักกันดีกว่า ไพ่มีอะไรที่ต้องการสื่อมาถึงพวกเรานะคะ ราศีหรือลัคนาพฤษภ ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือ ลัคนา พฤษภ ได้โปรดชี้แนะ แนวทาง ให้กับราศีหรือ ลัคนาพฤษภ Page of Pentacles, Three of Pentacles, Ten of Cups, Five of Cups, Seven of Pentacles, Ace of Cups, The Magician, The Empress, Five of Wands, Two of Wands. Bottom of the deck นะคะได้ไพ่ The Lovers ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ดีมาก ส่วนใหญ่แล้วดีมากๆเลยนะคะในเดือนนี้ก็จะมีแค่ ไพ่บางใบที่ เรายังต้องปล่อยวาง นะคะปล่อยวางให้ได้อะไรที่มัน ไม่โอเคเนี่ยอย่าเอามาในปีใหม่นี้นะคะก็คือ มันเป็นเรื่องที่เรายัง ไปนึกถึงย้อนรำลึก นะคะถึงการสูญเสียหรือว่าเรื่องของการผิดพลาดหรือพลาดหวังบางอย่างเนี่ย แล้วมันทำให้เราเจ็บปวดเองถูกไหม นะคะตรงนี้มันไม่ได้ สร้างสรรค์ให้ชีวิตเราดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม อย่าไปสนใจโดยเฉพาะความขัดแย้งในอดีตนะคะหรือเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้วเรื่องที่เคยมีปัญหา นะคะหรือว่า คิดเห็นไม่ลงรอย นะคะ ดูเหมือนคุณอยากคุยกับใครเลย ราศีพฤษภ อยากพูดอยากคุยหรืออยากปรับความเข้าใจกับใครบางคนอยู่หรือเปล่า เป็นเรื่องที่มัน ผ่านมาเนิ่นนานนะคะเราอาจจะปล่อยวางเวลาตรงนี้ไว้นานเกิน คือสถานการณ์นี้มันเหมือนกับ เรามองหาใครหรือว่าโอกาสบางอย่างที่อยู่ไกลออกไป อยู่กันคนละที่หรือว่า เห็นกันได้ทางออนไลน์เท่านั้น ส่อง อะไรแบบนี้ นะคะเกี่ยวกับเรื่อง การเจรจาเนี่ย ถ้าเรากล้านะคะที่จะเปิดใจเพื่อพูดคุยตรงนี้ มันก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ สิ่งต่างๆที่เจรจาตรงนี้ได้ แต่ว่า มันต้องคุยกันเนิ่นๆอาจจะมีเรื่องที่ว่าเรา เหมือนกับ ต้องตัดสินใจหรือต้องพูดคุยกันให้ดี นะคะ ไม่งั้นมันก็อาจจะมีปัญหาได้ คือคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการเจรจาที่สำคัญในเดือนนี้ด้วย เป็นการเซ็นสัญญาหรือการสัมภาษณ์บางอย่างหรือเป็นการสอบ หรือพูดคุยเพื่อหาข้อสรุป ข้อตกลงบางอย่างเคลียร์ปัญหาต่างๆบางอย่าง แล้วอาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้มันมีเหตุหรือมีเรื่องที่ เราจะได้รับเงินนะคะที่มันล่าช้าจากเดือนก่อนก็คือมีการ เปย์มีการจ่าย เงินตรงนี้เข้ามานะคะ หรือเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการได้รับโอกาสดีบางอย่างด้วย เป็นการได้รับโอกาสได้รับการส่งเสริม บางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้น ก็น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่ เราเองเนี่ยตัดสินใจ ว่า จะลงมือทำหรือว่า manifest ใช้พลังเนรมิตบางอย่างให้เข้ามาในชีวิตเราคือคล้ายกับว่า เรามีการรอคอยโอกาสบางอย่างแล้วเราดึงดูดโอกาสตรงนี้ให้เข้ามาในชีวิตเรา และเราก็ได้ นะคะเป็นเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นหรือว่าโอกาสบางอย่างที่มัน มี คล้ายกับเป็นการเติมเต็มในสิ่งที่เราปรารถนา หรือเราอธิษฐานจิตและคำอธิษฐานจิตของเราได้รับการตอบรับแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นโอกาสใหม่ที่สวยงามก็ได้ในเรื่องของความรักถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เราอยากเริ่มต้นใหม่ มันก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มใหม่ นะคะในเรื่องของ soulmate energy หรือว่าในเรื่องของ twin flames เนี่ยมันก็มีให้เห็น เกี่ยวกับคนที่ คุ้นเคย อยู่กันมานาน หรือกับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มันเหมือนมันเป็นสองคู่ไปแล้วอะนะคะ ทีนี้อาจารย์รู้สึกว่าการ manifest ใช้พลังเนรมิตของเราตรงนี้มันนำมาซึ่งชีวิตใหม่ที่มันสดใสกว่า ตรงที่ว่ามันมีความสุขเต็ม10แต้มไม่หักเลย Ten of Cups และมันมีความสุขสบายสะดวกสบายในชีวิตนะคะ The Empress Energy ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า เราได้ ในเรื่องของความสุข ความสมหวังหรือเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เขา มีทุกอย่างเพียบพร้อม หน้าที่การงานดี หรือเป็นคนที่ เขามีอันจะกินนะคะ ตรงนี้อาจารย์เห็นว่าเรา มี soulmate energy หรือพลังงานเนื้อคู่ที่อยู่กับเรา แต่ว่า บางคนอาจจะมีช่วงห่าง ตอนนี้จะเกิด separation ขึ้นไม่คุยกันห่างกันเงียบหายกันไป หรือต่างคนต่างไป move on ไปเริ่มต้นใหม่อย่างนั้นนะ ก็ยังคงคิดถึงนะคะ หรือว่ายังคงรู้สึกเศร้าห่วงหา อะไรอาวรณ์ถึงคนคนนั้น แต่ว่า พอถึงเวลาจริงๆ มันมีอะไรที่ใหม่กว่าเราอยู่ข้างหน้า นะคะ สถานการณ์ตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้หรือว่าไม่ค่อยพึงพอใจ มันดูแล้วมันน่าจะมีประเด็นนะคะ อะไรก็ตามที่มัน ทำให้เรา เหนื่อยล้า หรือรู้สึกว่ามัน มีเรื่องที่ต้องใช้เวลากว่าจะ สำลิดผล กว่าจะก่อให้เกิดขึ้นนะคะ เป็น ในแง่ของ ความสำเร็จบางอย่าง ตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะมีเรื่องที่ เราจะต้องทบทวนให้ดีหรือคิดให้รอบคอบด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราควรกลับมานะ พิจารณาที่ เรื่องของการเงินการลงทุนที่จะทำหลังจากนี้ว่า ในปี 67 เนี่ยเราอยากให้ชีวิตเรามาดูตอนปลายปีเนี่ยเราจะสำเร็จกี่เรื่องบ้าง นะคะ นี่มกราใช่ไหมเดี๋ยวดูว่าธันวาเนี่ยเราอยากได้อะไรบ้าง 1 2 3 4 ยาวๆเลยตลอดปีมันเป็นการ เริ่มวางแผนหรือตั้งเป้า เซตเป้าหมายของเราไว้นะคะ และดูซิว่าเราจะไปถึงเป้าเราได้แค่ไหนด้วย คือเราจะตาม track ตามติดตาม เป้าหมายว่าเราทำได้ดีแค่ไหนตลอดทั้งปีนี้ด้วย แต่สถานการณ์ของเราเราเดินมาเจอกับเรื่องที่เราเองเราต้อง ใช้ความมานะ บากบั่นต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคเยอะมาก ซึ่ง เราไม่กลัวเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่นำไปสู่ความสุขที่เต็ม10แต้มไม่หัก และมันเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆสำหรับเรา ในแง่มุมของการเงิน ในแง่มุมของโอกาส ในแง่มุมของความสำเร็จหรือความรักก็ตามนะคะ คือมันจะมีการเจรจาหรือพูดคุยบางอย่างที่ตกลงกันได้และนำไปสู่การแต่งงานหรือการลงหลักปักฐานคบหา แบบนี้ก็ได้ หรือเป็นเรื่องของ joint venture partnership บางอย่างที่ว่าเป็นหุ้นส่วน partner กันแบบนี้ก็ได้ หรือแม้แต่การเซ็นสัญญาเข้าทำงานว่าจ้างทำโปรเจกต์ รับจ้างต่างๆนะคะหรือสัญญาเช่าซื้อขายอย่างเงี้ย ก็มีให้เห็น งานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าวงการการเกษตรนะคะหรือเกี่ยวกับที่ดินวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ดูแล้วมกราคมเปิดมาเนี่ยจะมีโชค นะคะที่ว่าทำให้เงินเรางอกงามงอกเงยขึ้นได้ นะ ทีนี้เนี่ย ในคำแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าให้เปลี่ยนโฟกัสถ้าเรารู้สึกว่าเราไปโฟกัสในสิ่งที่แบบมันโฟกัสแล้วเรารู้สึกจมแบบนี้เราไปก้มหน้ามองไอ้ถ้วยใบที่มันหกเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนโฟกัสไปมองไอ้ถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะคะตรงนี้ดีกว่า ฝันมันมีลางบอกเหตุลางสังหรณ์บางอย่างหรือว่าเราอาจจะฝันถึงใครหรือมีคนที่ฝันถึงเราอาจารย์เชื่อว่ามีคนที่เขาฝันถึงคุณตลอด นะคะเป็นปีแล้วเนี่ยหรือหลายเดือนที่ผ่านมา มีใครบางคนที่ไม่เคยสามารถลบลืมเราจากความทรงจำเขาได้เพราะคุณมี soul contract กันอยู่คุณมีสัญญาใจสัญญาที่ผูกพันกันมาจากอดีตชาตินะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันดีต่อใจแล้วก็ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกมีความสุข กับการที่ เราได้อยู่กับคนรักหรืออยู่กับคนที่เขา เป็นคู่เราอะ ตอนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันเราจะรู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์อะเวลาตรงนั้นนะคะเรามีความสุขมากๆเป็น sacred time เวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเหนือหัวเราเห็นป่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยมองคอยไกด์นะคะให้คำแนะนำชี้ทางให้เรา ในเดือนนี้ให้ระวังสุขภาพระวังเจ็บป่วยไม่สบายหรืออุบัติเหตุ หรืออาการวิตกกังวลบางอย่าง นะคะ ถ้าจะทำอะไรเริ่มต้นได้เลยลุยเลยนะคะและใช้ความมานะพยายามอย่างเต็มที่ นะทีนี้มาดู เรื่องของความรักกันบ้างนะคะ มีการเกี้ยวพาราสีมีการจีบ เราก็สมควรได้รับความรักที่ดีๆนะคะเพราะเราก็เป็นคนที่รักคนอื่นเป็น มีเรื่องเด็กหรือเรื่องลูกหรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องเด็กเรื่องลูกเนี่ยเป็นอะไรที่มีผลกับความสัมพันธ์นะคะและเรื่องงานเรื่องเงินด้วย คือตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะเลิกหรือว่าจะอยู่หรือจะไปย้ายไปอยู่ที่อื่นอยู่ห่างกันอย่างนี้ก็ได้ มีคนสนใจที่มาจาก online world ก็ได้นะคะ อาจารย์เห็นใครอาจารย์เห็นธาตุน้ำอีกแล้วมีนกรกฎพิจิก เมถุนด้วย กัน พฤษภเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้นี่มาแล้วค่ะ marriage การแต่งงานมารอแล้ว หลายคนมีโอกาสได้เจอคู่ที่จะเป็นภาพแบบเนี้ย ลุงกินน้ำ ความสุขการสร้างครอบครัว การแต่งงานหรือลงหลักปักฐาน แต่ว่าเราอาจจะต้องปลดล็อกบางอย่าง หรืออีโก้บางอย่างทั้งของเราและของเขา คือจะรู้สึกว่าต่างคนต่างมีอีโก้ของตัวเอง ยังไม่พร้อมที่จะ settle ทั้งคู่ไม่พร้อมลงหลักปักฐานคล้ายๆกับยังไปไปกลับกลับมามาเลิกเลิก มามาหายหายนะคะ คนที่ยังไม่ชัดเจนเหมือนมีคนที่คิดถึงเราหนักมาก เราก็คิดถึงเขาหนักเหมือนกัน คือจริงๆสองคนนี้อยากอยู่ด้วยกัน อยากจะ work it out อยากจะทำให้มัน work อะเพราะว่ายังรักกันอยู่ ยังรักกันอยู่น่าทึ่งไหม บางคนนานมากแล้วนะคะ อาจารย์ว่าในเดือนนี้คุณมีตัวเลือก แต่คุณต้องเลือกให้ดี มันจะมีถ้วยใบที่เป็นนู่นบ้างแหละนี่บ้างแหละ แต่มันจะมีใบหนึ่งที่เป็น jewelries ไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่า เรื่องความสัมพันธ์ชีวิตคู่ถ้าอยากประคับประคองให้รอดก็ควรจะตั้งใจทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดใช้ความพยายาม ตอนนี้หลายคนเหมือนลังเลมี choice มี option หรือว่าลังเลว่าจะติดต่อไปดีไหม หรือกำลังส่องเขาอยู่ห่างๆแบบนี้ก็ได้ เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้ แต่สำคัญที่สุดก็คือการ heal ค่ะ การรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟูอารมณ์จิตใจความรู้สึก จากความเศร้าหมองให้หายดีซะก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ตามในเดือนนี้มีโชคทางการเงินให้เห็น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการได้รับโอกาสดี การเจรจาและการลงทุนระยะยาว และความสุขในบ้านในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวยังไงแล้วพบกันใหม่ โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และข่าวสำคัญมากเลยก็คือดวงรายปีนะคะ ยังมาดูกันได้นะคะ มกราคมนี้ยังได้อยู่ยังทันนะคะ มาด่วนนะ ก็เปิดรับอยู่นะคะสำหรับดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช 2567 หรือคริสตศักราช 2024 นี้นะคะ ก็จะอ่านภาพรวมครอบคลุมทั้งเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว แล้วก็การพัฒนาตนเอง โดยที่จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลัก นะคะ หรือว่าไพ่เทโรแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโหราศาสตร์ดวงดาวอันนี้ดีมาก เราจะเน้นเรื่องนี้กัน ดาวเนี่ยเป็นระยะยาวไพ่เนี่ยเป็นระยะสั้นมันต้องใช้ประกอบกันแต่ว่าถ้าดวงรายปีเราจะเน้นดาวเป็นหลักนะคะ ดาวเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงในแง่มุมต่างๆของชีวิตเราเราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะเราจะอ่านทั้งปีแต่ว่าภาพรวมว่าในแต่ละช่วงช่วงไหนควรจะกอบโกยหรือตักตวงอะไรช่วงไหนควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอะไรจะได้ไม่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิตแล้วก็ไม่เสียเวลาไปอีก1ปีโดยเปล่าประโยชน์เพราะปีหนึ่งเราสำคัญมากๆเรามีค่ามากค่ะนะคะถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนดาวจะเป็นใจหรือ support สนับสนุนส่งเสริมเราให้ทำอะไรเนี่ยเราจะไม่พลาดโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดายนี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ถึงได้แนะนำดวงรายปียิ่งนักนะคะมาดูกันได้เลยนะคะ จองด่วนแต่ทีนี้เนี่ย ใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับสร้อยนะคะขออภัยมากช่วงนี้อาจารย์อาจจะล่าช้านิดนึงในเรื่องของสร้อยเพราะว่าขัดข้องทางเทคนิคหลายอย่างนะคะก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหานะคะยังไงก็สอบถามทักมาก่อนได้นะคะก็เดี๋ยวจะทยอยตอบเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าใครรู้สึก ทุกข์ใจนอนไม่หลับ นะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะก็พยายามใช้ เขาเรียกว่าสติ สัมปชัญญะในเรื่องของการกลั่นกรองสิ่งต่างๆแล้วก็ปล่อยวางนะคะในระหว่างที่เรานอนเนี่ย แล้วเราตั้งสติให้ดีเนี่ยสมาธิมาปัญญาเราก็จะเกิดเวลาที่เราพยายามที่จะดึงดูดอะไรเข้ามาเนี่ยจิตเราต้องนิ่งต้องใสเราต้องมีสมาธิมีสติมีปัญญานะคะเราก็จะดึงดูดได้ดียิ่งขึ้นแต่ตรงนี้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคืออาจารย์จะบอกว่ามันแล้วแต่ว่า เรารู้หรือเปล่าว่าเราต้องการดึงดูดอะไรอยู่ นะคะแล้วเราก็ถ้าเรารู้แน่ชัดเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเราล็อกเป้าแล้วเนี่ยเราจะไม่มีทางดึงดูดได้ผิดพลาดแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อนและสิ่งนั้นน่ะมันใช่สำหรับเราด้วยไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะหรือว่าชื่อมงคลชื่อธุรกิจนะคะ ที่จะเอาไปตั้งให้กับตัวธุรกิจกิจการหรือสินค้านะคะ สำคัญมากเลยแล้วก็ เกี่ยวกับลายเซ็นด้วยนะคะออกแบบลายเซ็นนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะใน LINE ID เดียวกันนะที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำคัญมากๆเลยศาสตร์ตัวเลขเพราะว่ามันทำให้ มีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากในการทำอะไรถ้ารู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยตั้งใจดีทุกอย่างเช็คมาหมดละแต่ติดขัด อันนี้ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะเลขบางเลขที่ว่าในเน็ตเขาบอกว่ามันดี เป็นมงคลมหามงคลทะเบียนรถมงคลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มงคลพอเรามาใช้เฉยๆ ต้องดูละมันมงคลนะมันก็มงคลจริงๆแต่มันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขที่เหมาะกับตนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องควรจะวิเคราะห์เป็นรายบุคคลไปเนาะอาจารย์ก็ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากความรักและความหวังดีนะคะอาจารย์มีความสุขมากๆที่ได้ดูให้พวกเรานะคะในทุกๆครั้งเลยมันคือช่วงเวลาแห่งความสุขของอาจารย์นะคะก็อยากจะขออวยพรปีใหม่นะคะให้กับทุกๆท่านนะคะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ สว่างสดใสรุ่งโรจน์นะคะ และขอให้การงาน สำเร็จก้าวหน้านะ และขอให้การเงินเนี่ยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะเข้ามาแล้วเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเลยนะคะ ให้เงินออกน้อยให้เงินเข้ามากนะคะอยู่กับเรามากๆนะคะสุขสบายกันทั่วหน้าและขอให้ สุขภาพดีค่ะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แข็งแรงนะจิตใจเบิกบานแจ่มใสร่างกายแข็งแรงนะคะอวัยวะอยู่ครบถ้วนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาสว่างสดใสดีกันทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะมีคู่ที่ดีรักและซื่อสัตย์เป็นที่สุดนะคะกับพวกเราและขอให้เจอคู่ที่เขามีเมตตาจิตดูแลคุณดีๆดูแลกันและกันไปตลอดนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะนะขอให้มารับพรทั่วหน้ากันตรงนี้นะคะยินดีมากๆเลยก็รักทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ